องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโก จัดกิจกรรม วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ภายใต้โครงการ ต้นปอเทืองในเดือนของพ่อ ปลูกตุลา บานธันวา เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างทัศนียภาพที่งดงามให้กับชุมชน โดยมีนายวสันต์ กลิ่นสุคน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโก พร้อมด้วยสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ ร่วมแรงร่วมใจหว่านเมล็ดพันธุ์ต้นปอเทืองตลอดแนวสองฝั่งถนน ระยะทางประมาณ 300 เมตร บริเวณถนนหลังสนามกอล์ฟกรีนเวย์ หมู่ที่ 4 กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก สร้างความสามัคคี และตอกย้ำความสำคัญของต้นไม้ ในฐานะสมบัติของชาติ ที่เราทุกคนต้องร่วมกันดูแล